สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Until Dawn Rush of Blood นั่นเองค่ะวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะพี่แป้งจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาเล่นด่านนี้เลยค่ะด่านโรคจิตนะคะโอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะแต่ดูจากฟันของมันเนี่ยก็น่าจะเหยินพอสมควรค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูนะคะว่ามันจะสยองแค่ไหนแล้ววันนี้นะคะเราจะเจออะไรบ้างไปกันเลย อุ้ย ความสยองขวัญมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะพร้อมแล้วไปด้วยกันเลย โอ้ เราสามารถยิงพวกแบบว่าถังแก๊สได้ด้วยนะคะ มา เฮ้ยเอ้ยเออไฟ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  เฮ้ยมีเสียงอะไรมา เสียงอะไรเสียงอะไร มีเสียงอะไร เฮ้ยมันหายใจรดต้นคอแป้ง อุ้ยไม่ไหวแล้ว อยู่ไหน ว้าย โอ้ยมาเลยมาเลยมาเลยโอ้โหช่วยกันช่วยกันโอ้โหรู้สึกปืนของเรามันจะกากตดมากเลยนะคะมันยิงไม่ค่อยตายอ่ะโหต้องใช้หลายนัดพอสมควรค่ะ อ๋อโอ้โหยิงแขนขาดไปแล้วข้างบนข้างบนก็มีข้างบนก็มี เดี๋ยว โอเค โอเค อุ้ย แล้วเดี๋ยวนะ ที่นี่ระบบความปลอดภัยสูงมากให้เราเหยียบไปเลยเหรอ โอ้โหเยี่ยมโหดมากค่ะตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะไม่ไม่ไม่ฉันไม่ให้แกดูฉันเด็ดขาดเลยเพราะฉันยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ โอ้โหที่นี่น่าจะเป็นห้องทรมานนะคะเนี่ย เอาล่ะเข้าไปกันเลยค่ะ อยู่ข้างหน้าแกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปตายเหอะมีคนโดนแขวนเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเอาปืนเอาปืนเอาปืนก่อนปืนเมื่อกี้กากตดมาก เฮ้ย มีแอบมีแอบไอ้นี่แก๊งปลาหินนะเนี่ยโอ้โหแก๊งปลาหิน มาดิมาดิโดนพิษภัยตัวเองโดนไฟของเอ้ยเอ้ยหนูน้อยหนูน้อยมาเลยมาเลยพวก มาเลยพวกนี่เอาเฮ้ยปืนกลปืนกล มา <laughs> รู้ซะบ้างรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ มาเลยโอ้โหรู้สึกด่านนี้เนี่ยจะแจกปืนเยอะมากเลยค่ะมีปืนตรงนั้นด้วยอะ แต่ไม่รู้ว่าปืนไหนดีเอ้ยแปลว่าปืนกลอันนี้ดีสุด มาเลยมา <laughs> มาเลย โอเค ยิงไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มา โอเค ใครอีกใครอีกนี่พวกแกโอ้โหปลาอะไรมาด้วยไม่ได้ปลาเมื่อกี้มันเรายิงปืน มีไหม โอ้โห เฮ้ย มีห้องอะไรอ่ะ อ้าวสวัสดี ดูเหมือนว่าแกจะเข้ามาในที่ของฉันนะ และฉันก็จะไม่ให้แกออกไปจากที่นี่ด้วยโอ้โห เป็นภาพหลอนๆนะคะ เสียงแบบโหยหวนมากแปลว่าแถวนี้เนี่ยต้องมีคนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆเลยค่ะ เฮ้ยมีสัญญาณเตือนภัยอันตรายอันตรายออกจากตึกด่วนแงบ นี่เรายิงไม้ได้ด้วย โอ้ ใครสร้างพื้นที่ตรงนี้มาเนี่ยฮะ โอ้ยถ้าในชีวิตจริงมีแบบนี้นะคะแป้งคิดว่าน่าจะมีช็อกตายอะแป้งคนนึงอะไม่เล่นแน่นอน รู้สึกเหมือนได้กลิ่นคาวเลือดไงไม่รู้นี่ยิงกล้องทิ้งด้วย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ ใจเย็นนะครับคุณพี่ครับโอ้โห นี่แก๊งปลาหินมาอีกแล้วพวกเราไม่ใช่แก๊งปลาหินพวกเราเป็นแก๊งวางเพลิงโอ้โหสไลด์เอ็มรู้ มีไหมเนี่ยมีไหมครับ โอ้โหไฟโดนแป้งเต็มๆมาไม่ทันได้สู้ไม่เสียงตอนนี้อยู่ในปาร์ตี้ร้อนเกี่ยวกับไฟเยอร์ เรายิงตรงนั้นไม่ถึงค่ะ เฮ้ยไม่ถึงเลยโอ้โหโอ้โห มา ดูหน้านั่นร้อนมาก อุ้ยแล้วมันพาเพื่อนมาเต็มเลยอะ ดูดิมันแขวนใครก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะ เอ๊ะพวกนี้เนี่ยเป็นเหยื่อเคราะห์ร้ายที่ฉันน่ะได้จับพวกเขามาแขวนคอไว้และแกก็จะเป็นหนึ่งในนั้นว้าว เฮ้ยมีถังเต็มเลย เฮ้ยมีถังเต็มเลย เฮ้ย reload ดิ reload เอาอีกถังอีกถัง มา มาเลยกล้าแหยมกล้าแหยม อย่ามาแหยมยโสธร ตอนนี้มีปืนกล มาเลยเพื่อน โอ้ยเต็ม ไม่ไหวแล้วโอ้โห เดี๋ยว ดูเหมือนมันจะตายไปเนี่ยเฮ้ย มันมาเต็มเลยอะ ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆได้กินกันทุกคนได้กินกันทุกคน โอเค โอ้โห จบไปเดี๋ยวมันติดบั๊กมันติดบั๊กเนี่ยเต้น dubstep เชียวนะ เล่นเกมนี้ทีไรนะคะไม่เคยจะได้หายใจทั่วท้องสักที เอาละตอนนี้เราเหมือนไปอยู่ในมุมหนังสือ เฮ้ยมีหนูน้อยมีหนูน้อยเดี๋ยวนางพยาบาล นางพยาบาลเฮ้ยนางพยาบาล นางพยาบาลเฮ้ยมันมีผีด้วยอ่ะ อุ้ยมันบินไปแล้ว มันบินไปแล้ว Oh my god โอ้ยมันโอ้โหมันเป็นอะไรของมันวะนั่นน่ะ เฮ้ย ไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาแล้ว อยากหยุดแค่นี้ จะบอกเลยว่าตอนนี้จะเป็นตอนสุดท้ายที่แป้งจะเล่นแป้งพูดเลย จะไม่มีอะไรอีกเราจะอุ้ยเมื่อกี้ผีมันหาย ขอใช้สติก่อน ไม่เอาจะโผล่ก็โผล่มาดีๆ ตกลงกันก่อน อย่ามากระจุกกระจิกแบบนี้ไม่ชอบ เฮ้ยปืนกลปืนกล ช็อตกันด้วยก็ได้ เฮ้ยอันนี้ก็มีศพอันนี้ก็มีศพ ก็บอกแล้วว่าอยู่กันดีๆอยู่ใครอยู่มัน เฮ้ยโอ้ย ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้ มา เร็วนะใช่ไหมเร็วนะใช่ไหมเร็วนะใช่ไหม อย่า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  ไอ้ มันจ้วงมันจ้วงเรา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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ตัวนี้โหดสุด อย่าพึ่งไม่ต้องโหยหวน เดี๋ยวอุทิศส่วนกุศลไปให้ โอเค ห้องนี้ศพเยอะมากเลยค่ะ ศพเยอะไม่พอแถมแบบเฮ้ยเอาปืนกลเอาปืนกลเอาปืนกล ไป มันมาแล้วเอาปืนกลมาก่อนเอาปืนกลมาก่อนโอ้ยยิงมันยิงมันยิงมันโอ้โหจ้วงจ้วง อย่า อย่าอย่าอย่าเอามันทำอะไรมันทำอะไรมันอ้าปากมันฉีกปากตัวเอง เดี๋ยวเป็นไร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 บอกสิโอ้โห ตายไปแล้วตายไปแล้ว สมน้ำหน้า บอกแล้วไม่อย่ามายุ่ง เฮ้ย เฮ้ยตัวแม่ เฮ้ยตัวแม่มา ไอ้บ้าเอ้ยเมื่อกี้ไม่แค่เริ่มต้นเหรอเนี่ย มาแบบอย่างเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะเมื่อกี้แป้งโดนตบค่ะ โอ้ยตัวดีไอ้ตัวดี ไม่เอาไม่เอาไม่โอ้โหมีเตะกลับเลยเอาปืนเอาปืนอุ้ยได้ปืนมาอันเดียวเอง เดี๋ยวใจเย็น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 อุ้ยเฮ้ยเรายิงสกัดมาได้อะตีนะ โอเค โอเคเราได้ถังมาแล้ว มาดิมาดิมีอีกถังหนึ่ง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 เฮ้ยข้างบนก็มีข้างบนก็มีข้างบนก็มีเฮ้ยเอาปืนเอาปืนเอ้ย โอ้โหยมีไหมโอ้ยไม่มีแล้วค่ะ มาเลย นี่นะเฮ้ย มันเป็นคลั่งแล้วมันคลั่งแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันคลั่งมันคลั่ง มาเฮ้ยข้างบนอ้าว โอ้ my god อุ้ยตอนนี้วิ่งมากตอนนี้วิ่งมาก นี่นะ เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาปืนมาปืนมาปืนมาโอเคได้ปืนมาแล้วมาฮะนี่นะโอ้โหทำไมมันตายยากตายเย็นเหลือเกินเกมนี้ โอ้ ไปได้แล้วพอได้แล้วโอ้โห หลายช็อตมากนี่นะอันนี้โอ้ ตายตายตายโอ้โห เฮ้ยเราเผามันได้แล้วค่ะ เฮ้ย นี่คือความพยายามครั้งยิ่งใหญ่ ในการปราบผี เรียบร้อย โอ้ เฮ้ย
I see you had some ups and downs this time.
นี่เราอยู่ในที่เดิมค่ะ
No pain, no gain, I suppose.
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้อ่ะ โอ้ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ โอ้ย ไม่เอาแล้วนะ